ป้อง ณวัฒน์ฝากข้อความถึงบิ๊กตู่ปมน้ำมันแพงบ้านเราเจริญ จากประเด็นที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กล่าวถึงในช่วงที่ผ่านมาทุกรัฐบาลได้มีการบริหารจัดการในเรื่องนี้มาตลอด โดยการเอากองทุนน้ำมันออกไปช่วย ซึ่งเราก็ช่วยมาตลอดทั้งที่ความจริงแล้วราคาน้ำมันสูงมากกว่านี้ เราจะพยายามตรึงราคาให้ได้ลิตรละ 30 บาท ซึ่งในราคานี้ต้องใช้เงินกองทุนน้ำมันเดือนละประมาณกว่า 6,000 ล้านบาท และสถานการณ์ปัจจุบันนี้ติดลบแล้ว เรื่องน้ำมันมีปัญหาเยอะมาก เพราะเราใช้น้ำมันภายในประเทศมาก ต้องยอมรับว่าบ้านเราเจริญเติบโต ถนนหนทางดีจึงมีการใช้น้ำมันเยอะ ท่ามกลางโลกออนไลน์ต่างแชร์บทสัมภาษณ์นี้ออกไป แม้กระทั่งแอคเคาท์ดัง up2youha ได้แชร์บทความข้างต้นว่า น้ำมันแพงนายกรัฐมนตรีใช้เงินกองทุนน้ำมันเดือนละ 6,000 ล้านตรึงดีเซล 30 บาทต่อลิตร ชี้เราใช้น้ำมันภายในประเทศมาก เพราะบ้านเราเจริญเติบโตถนนหนทางดี ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายนับหมื่นเลยก็ว่าได้ แม้กระทั่งพระเอกสุดฮอตของเราป้อง ณวัฒน์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าไม่ต้องพูดพร้อมอีโมจิมองบน ในขณะที่ชาวเน็ตรายอื่นเข้ามาคอมเมนต์ต่อหนุ่มป้องจำนวนมาก และพบว่าบุ๋มปนัดดา ก็ได้เข้ามากดไลค์โพสต์นี้ด้วย